ครับสวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่น้ำสีชั้นนะครับผม วันนี้กับมาต้อนนกครับกับพี่นุ่นกับพี่แขกเกลือแล้วครับพี่นุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เขานกพี่นุ่นเต็มมือเสาแล้วครับเหยียบตั้งหัวพะเนียดไม่ยอมเหยียบก้อนเทียอยู่นี่
ลุ้นกันครับมาลุ้นกันได้สีเพื่อติดบัน
ลุ้นกันอยู่ครับยืนนั่งอยู่ไกลพวดมันเดียวไม่ค่อยเห็นครับผม เห็นแต่มันก่อตั้งหัวพะเนียด เขากันตะโดนแล้วครับผมโดนแห้งเลยล่ะ รถมากวนครับผมใช้นกกับทาง แป๊บเดียวรถกระแลน ตรงผมกับเขาแต่วางมันบ่ถือครับผมมันออกไปแล้ว
วันนี้เสียงดิน
ที่นี่มันเขาของพี่นุ่นครับผม ใส่นกติดกันนะครับ มันนกไม้มาคือเก่าแล้วครับผม ว่ามีนกเก่าน้ำเพิ่นละนกเก่าว่ายังอยู่ตัว
อ๋อผเนียดไม่หมันวะเนาะ
พี่นุ่นกับเอานกตัวเก่ามาครับผมตัวเก่งเพิ่นมา เห็นว่าเหรอมันยางไปลอยบินออก <laughs> ถือปะเดี๋ยวมัน
ตัวเก่า
ก่อตึงหัวเพิ่นเนี่ยหลายเที่ยเลยนั่งนั่งเบิ่งอยู่ไกลพุ่นเนาะ เป็นได
จักกระโดด
โอ้มาฮอดปานนี้เนี่ยถึกแล้วมันถึกแล้วเห็นบ่
นั่นถึงแล้ว
ถึกอีหลี คือวันเดี๋ยว
อยู่คืออยู่คืออยู่หัวเนี่ย มันมัน
ถึงอีหลีครับบัดนี้ เอ้าข่อยว่ามันหนทางมันอยู่ฝั่งทางพี่ เออมันเกาะมันมันเต้นออกมาทางนอกมันเกาะตรงหัวเนาะ เก่งโพดฉันว่าก็ได้
กินครับก็จะเลย ให้ครับ
ก้อยเข้าไปก็บ่ถึงนั่น มันอยู่ใกล้ๆกันตัวนี้
ไม่ใช่หรอก
ถึงแล้วครับโอ้เห็นมันติดอยู่กลางเพิ่นเนี่ยได้ไปนู่น มันติดอยู่กลางเลยว่ะ โอ้มันขึ้นทั้งหัวอันคันฟาดเนาะ โอ้ละสมพอมันน่ะนี่อยากเจ้าบ่หันดึงงาตัวทั้งทั้งติดพะเนียดลงจักหน่อยนั่นแหม
เฮียงก็ดีไว้ตอน
โอ้สมพอมันถึกยากข่อยว่าแล้วว่ามันขึ้นถึกยากแต่นี่บัดใด งามันซ่อนพะเนียดอยู่เนาะ
โอ้มันมันมัน ดังพเนียดไม่มันครับ
โอ้นกป่าตัวนี้ขึ้นครับผมคึกยังคักเลย เขาบ่ยอมบอกครับขนาดมอไซค์บินมาหลายเที่ยแล้วมันก็ยังเขาคือเก่า
มาผ่านมา เขาเที่ยสามเลย
เขาสามเที่ยแล้วเว้ย
งามอยู่งามอยู่
อืมคืออยู่คืออยู่
ไงเนาะ
อู้ใหญ่เนาะ
นกตัวตัวเก่าครับ ตัวตัวเก่งตัวเก่งเลย
อันนี้เดี๋ยวหายคักว่ะนกตัวนี้ยอมรับว่าหายหายแฮงโอ้ละเอิกยังไงเลยโอ้มันมันกินเขาเต็มมาเลยตัวนี้
<laughs>
เขาเต็มเอิกเลย
ลักกินเขาว่านผู้ใดบ่
ไอ้เสือผู้หลูแล้วเนาะกินหลายไรไหม
มันมันครับมันเหมือน
มันอยู่มันนี่ เอาติดตามไปเลยครับผมเพราะว่าที่ไปใส่อีกอยู่ครับใหญ่ใหม่แล้วครับ
อันนี้หัวตะเทียงครับเนี่ย
หัวตะเทียงออกมาตั้งมือเสาครับหัวตะพานใส่ไม่แหลก เขาโดนกันครับนกตัวนี้เดี๋ยวเบิ้งควันมันใส่เป็นตะโดนด้วยดอกมาเบิ้งแล้ว งาไม่เต็มไอ้สั้นพะเนียดอยู่เนาะบ่
โอ้ยงากระเดาเนาะ
บ่บ่สากออกหน่อยเนาะ
ว่ามีสากเจียมัน
คันไม่ดึงงานนั่นออกมันถึงแต่เทแรกแล้วอยู่กับควันพะเนียดเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นเนาะไม่สาววะ
<laughs>
<laughs> เคยสากแล้วได้ขึ้นเอาเนาะ
ครับผมก็ติดตามเรื่อยครับผม ใหญ่ไหมแล้วครับผม ครับผมบัดนี้ก็ใหญ่ไม้มาใหม่แล้วครับผม วันนี้ก็นกป้าก็ได้ยินขันอยู่ตัวหนึ่งครับผู้แขกสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับกินข้าวเด้อ
ตอนนี้มากินข้าวเที่ยงกันครับผม
ว่าบ้านนี้ว่าบ้าน
วันนี้ไปนุ้นจัดไปตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ก็ไม้ที่สองนะครับผม นี่ผมกับผู้แขกก็ ผมก็ได้รุ่นอยู่นะครับแต่ว่าบ่ได้ นกไม้มา ผู้แขกก็
เด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกัน
เข้าไปของผู้แขกมังหันเขาบ่
บ่
บ่เข้านะ นี่ก็กินข้าวนะครับผมมาได้ครับเอฟซีกินข้าวน้ำกันครับ
อาหารโปรด นี่เราหมดมากนกอ่ะ กับปลาแดกกับป้องนี่นะ
วันนี้ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับคือฝนที่ตรงนี่ก็ต้องรอนะครับผมเจ้าผักใบนะครับ ช่วงใบเป็นไดตอนนี้กินข้าวโอ้กินแบบง่ายๆนะครับ ปลากระป๋องทอดไข่กับแก้วครับผม
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเลยครับมื้อนี้
เออขอน้ำกันเด้อ
ไอ้นุ่งกระจำก็ให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ว่าสิมานอีกแนวท่านว่า
มันอะไรไงมันตกให้มัน
ตอนแรงที่เป็นไดนะครับ ต้อง ลุ้นกันอีกตอนแรงครับผมตอนช่วงบ่ายเนาะ ไปเป็นไดก็ติดตามเลยครับผมตอนนี้ก็ขอ เอาอยากกินข้าวเนาะครับผม ก็มากินข้าวน้ำกันนะครับ ครับผม
ฝนตก
ติดตามเรื่อยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับผมนกตะนุน นกต่อขันอยู่นะครับว่ามีนกป่าเขานะครับผม นกป่าครับ หายเบิดแล้วนะครับ บ่มาเถียงเนาะครับนกป่าครับผมที่แรกก็ไม้ครับที่นี่ก็บิน ไปหากินทางไหนบ่ครับนกป่าหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยขันเนาะครับนกป่า อากาศฝนมันตกแล้วที่นี่ ตอนนี้เป็นช่วงค่ำเนาะ มันก็บ่มาไกลนกเนาะครับเป็นนี่ก็สิแยกย้ายกันเอาลงแล้วเนาะครับผม นี่ก็เป็นไม้สุดท้ายแล้วครับ ของผมกับเขาอยู่ครับผมตั้งแต่ใส่แรกๆพุ่นเสียงคู่กันอยู่ แต่ก็คือสิบ่ถือหรอกครับผมว่า เพราะว่ามัน ขันโยนขึ้นไหมครับมันเงียบไปแต่พุ่นมันเศร้าไปเลยแม่นกป่าแม่บ่เถียงนกต่อเลยครับบัดนี้ แต่ก็ถ้ามารอ ลุ้นกันนะครับว่าเป็นไดตอนแลงสุดท้ายแล้วครับนี่เสียไปเอาลงแล้วครับรอลุ้นกันจะเข้า จะครึ่งชั่วโมงครับผมบัดนี้ บัดนี้ก็สิ พากันเอาลงแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาไปเอาลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับผม ตอนมาเขาของผมกับเขาอยู่ด้วยครับ แต่ว่าบ่ติดเนาะครับ เขามาคู่กันถึงโดนนี่ครับ ว่าถือสงสัยแม่นตัวริ้วตันนะครับเพราะว่าตัวริ้วตันมันห่วงเขตนี้เนาะครับผม เห็นมันขันอยู่หม่องต้นยูคาพุ่นครับนกริ้ว นี่นกต่อเหี่ยขึ้นมันมาเขานะครับ เสียงคู่กัน ต้นเติบครับผม แต่ก็บินออกนะครับนี่ตัวเลี้ยวกับมาขันอยู่หม่องผมจอดรถทั้งพีนะครับ มันไม่เหยียบครับผมเพราะว่าห้อยคนใส่หลายครับน้ำมันนี่ ห้อยคนเหรียญหลายมีแทบทุกต้นไม้เลยครับห้อยเขาใส่ ขึ้นใส่ห้อยหักงาใส่เนาะครับ นี่ผมก็ใส่ต้นสะเดานะครับ คิดว่ามัน เขาเร็วๆว่ามันสิถึก บ่ถึกเนาะครับ เพราะนี้เป็นเป้าไว้นะครับเป็นเดิน มื้อนี้ ผมมีเฉลยนะครับผมตัวของผม มื้อนี้เอาเจ้าบุญเหลือมาก็แล้วครับ ใส่สองใหม่เขาสองตัวคือเก่าครับผม นกป่าถือว่าเขาดีครับผม ใส่นี่ถือว่าได้รุ่นเลยครับเจ้าบุญเหลือนี่ แต่ว่ามื้อนี้ บ่มันครับ ได้แต่พญานุนตัวเดียวแล้วครับ มื้อนี้ผมบ่มันนะครับผม กำลังสิย่างมาฮอดนกนะครับนกป่าก็หลายอยู่ครับแต่ว่าเขตฝั่งนี้คนเล่นหลาย คนเล่นหลายครับผมแถวนี้ นกป่าก็กันหลายอยู่ คนก็เล่นหลายกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงต้นนกแล้วนะครับผม กำลังเสียวนกลงนะครับ วันนี้ก็บ่มันนะครับได้แต่ตานุนผู้เดียวสรุปแล้วมื้อนี้ได้พี่นุนผู้เดียวนะครับผม ขอบคุณครับนกป่าครับผม ลงหากินครับผมบินขึ้นนะ ก็ฝากกดติดตามช่องวันเขาใหญ่โนนสี Channel ด้วยครับผม ถ้ามีคลิปดีๆก็เดี๋ยวมาลงให้เบิ่งนะครับผม ก็ยังดีครับผมทีมงานก็ยังมีคนได้อยู่ครับผม ถึงว่าแม่ผมบ่ได้ก็ดีอยู่ครับเพราะว่าทีมงานก็เพิ่นก็ได้อยู่เนาะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมยังมีคนหมานอยู่เนาะครับ ไปน้ำกันก็ พัดกันได้ครับผมบางทีก็ได้น้ำกัน บางทีก็ ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้บางทีก็ได้ ทุกคนเนาะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เราขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ